สวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้จะมาเล่นเกม Limbo นะฮะเป็นเกมที่แจกฟรีเมื่อ สองสาม วันก่อนนะ ก็เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวยิงนะฮะอ๋อไม่ใช่นะมัน Lambo นะฮะ โอเคครับ นะเป็นเกมที่เกี่ยวกับ เรื่องเรื่องน่าจะประมาณว่า อ่าไอตัวละครเอกมันเนี่ยมาตามหาน้องสาวหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะฮะ มันก็เกมนานแล้วเนาะ ผมก็เคยเล่นไปเมื่อประมาณสองพันสิบสองได้นะฮะ <laughs> มันแจกฟรีผมก็เอ๊ะ นะฮะมาเล่นหน่อย ที่ว่าเล่นสองพันสิบสองนี่คือไม่ใช่อะไรครับผมซื้อมาตั้งแต่ปีนั้นแหละแล้วก็เล่นไม่น่าจะจบนะแล้วก็ดองไว้มาจนถึงปีนี้เลย นะสี่ปีได้โอ้โหโหด อืม นะครับเป็นเกมแนว puzzle ด้วยนะ ตัวเอกเราก็ต้องใช้เขาเรียกว่า keypad ปะเอาเหยียบอะไรวะเนี่ย wrong way <laughs> achievement unlock wrong way เริ่มมามันก็เดินทางผิดเลย นะฮะอ่า เขาเรียกว่าอะไร arrow key ปะ เออ น่าใช่นะฮะ ต้องใช้ arrow key ใน <laughs> arrow key ในการเดินนะฮะ โอเคครับเดินไปเลย ทางนี้นะ เดี๋ยวนะนั่นมันอะไรนะ่ะ นี่มันท่อนไม้นี่หว่าเดินไปนี่มันต้องตกแน่นอนเลย อย่าบอกว่าให้เราลง ซีเรียสลี ไม่ตายนะไม่ตายนะ เดี๋ยวนะข้างล่างนั้นมันหนามนี่หว่า ชิบหายละขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมไม่ได้นะฮะ เดินไปแล้วก็โดดอุ้ย แม่งหลุมโคตรไกลโหลดโดดได้ไงวะ นะฮะ ไอ้ตรงนี้ต้องเอ๊ะเดี๋ยวนะ frame rate ตกเหรอ อ๋อนะฮะตรงนี้เราก็ต้องกด control นะแล้วก็ลาก โดยใช้ arrow key เหมือนเดิมนะ โอเคแล้วก็โดดขึ้นไปแล้วก็โดดขึ้นไปเย้นั่นแหละ That's right bitch เดี๋ยวนะไอ้ตรงนี้มันอะไรเนี่ย ไต่ลงมาฮะ เอ๊ะ คงไม่คงไม่หักใช่ไหม มีทางนี้ด้วย โดดลงเลย ด้านล่างเป็นอะไร น่าจะหนามฮะโดดแน่นอนในวันนี้ สุดยอดเลย เอ๊ะอะไรอะ ให้มองไปได้วะไม่ขอลงดีกว่านะฮะกับดักแน่นอนในวันนี้ เขาทำ ทำนี่แม่งน่ากลัวยิ่งกว่า โดดลงเรือเหรอ เอาแม่งตัดโซ่ให้เองด้วย ทีนี้จะทำอะไรล่ะ ก็ลองไง เป็นเกมแนวขาวดำด้วยนะ เรียกได้ว่าบรรยากาศนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ เย่โดดเล่นแม่งเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะ พอเหมือนเรายิ่งโดดมันยิ่งอันเนี้ยเรือแม่งยิ่งไปอะ ไม่ใช่ปะ คิดเองนะฮะ เฮ้ยถึงฝั่งแล้วเย่โดดลง ไปต่อนี้ What should I do นั่งเรือกลับได้ปะเฮ้ยหรือว่าต้องลากเรือเข้ามาวะเฮ้ยได้ด้วย เกดโด นะฮะก็ลองมันลากไปเฮ้ยเดี๋ยวแม่งทับตายเออ โดดโดดเอ๊ะ ขึ้นขึ้นขึ้น อ๋อมันมีไต่ได้ มันจะไปถึงตรงนั้นเหรอ มันจะถึงได้ไง จำ เอ๊ะ <laughs> The fuck ตอนนี้ยังเล่นไม่ค่อยถนัดนะฮะ แล้วทำไง เฮ้ยอ๋อกด space bar อ่าอ๋อ space bar กระโดดได้ด้วยอ่ะ ไม่น่าใช่ฮะ space bar ไม่ใช่ปุ่มกระโดดฮะ arrow key ด้านบนจะเป็นการกระโดด โอ้โหทำไมบรรยากาศมัน น่ากลัว <laughs> ชิบหายแล้วเฮ้ยผีเสื้อเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวบนพื้นนั่นมันอะไรกูเพิ่งสังเกต มานี่เลย อะ นั่นคือ เราต้องกระโดดข้ามไปเหรอ มันเอ๊ะชิบหายผมนึกว่า space bar กระโดดเกือบไปเดินไปเหยียบแล้วเมื่อกี้นี้โอ้โหกระโดดข้ามไปด้วย นึกว่าต้องหาอะไรมาปลดมันนะฮะ ผมผมเริ่มมองพื้นแล้วจังหวะนี้ เริ่มมองอะไรไม่เห็น เอ๊ะนั่นมันอะไรศพเหรอ โย่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นเป็น ไม่ใช่ละ ตรงนั้นมีกับดักด้วย ต้องทำไงวะ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเราเอา กับดักมาไว้ตรงศพ มันจะเป็นไงหนอ มันนี่เลย ชิบชิบอ่ะมานี่นะ คราวนี้โดดถึงนะจะโดดลงกว่านั้นนะ เออ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเราจะรีบร้อนไปนะฮะ คือแย่ โดนดิ อู้ โอ้ยเหี้ยเสียงโคตรน่ากลัวเลย ไปละ มองพื้นวะจังหวะนี้ มันต้องมีกับดักแน่นอน ผมนี่แบบค่อยๆกดทีละนิดนะ <laughs> เออ เริ่มแบบน่ากลัวแล้วบรรยากาศอะ เดี๋ยวนะนั่นมันอะไรอะ ท่อนไม้เหรอ โอเค เฮ้ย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  อือหือ นะฮะ เกมนี้นี่ไมค์ไมค์บังนี่ <laughs> ไมค์มันบังนะฮะผมพูดไม่ค่อยชัดเพราะยังเป็นหวัดอยู่นะก็ขออภัยณที่นี้ด้วย โอเคลงไป นะ ชิบหายละ เออเออ ไม้มันโคตรบังอะ <laughs> นะฮะ ผมกลัวเสียงไม่ชัดก็เลยต้องมาไว้ใกล้ๆหน่อยนะ โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวนะตรงนั้นมีเชือก หรือว่าไม่ใช่เชือก หรือเป็นเถาวัลย์ ลงน้ำไม่ได้ได้นะ ลากอันนี้ขึ้นมาเลย มันต้องเอาไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้ฮะ <laughs> แบบนี้หรือเปล่ามาต่อตัวเออต่อตัวนะ น่าต้องทำไง แกว่งแกว่ง หยอดอีกนิดนึงอีกนิดนึง โดดได้ถึงด้วยแล้วก็มาตรงนี้ยับ เดี๋ยวนะถึงเหรอ แน่ใจนะ โอ้ยถึงด้วย ติดติดติดนะฮะแล้วก็มาตรงนี้ แย่ ไปตรงนู้น ยับ ในตรงนี้ก็น่าจะผลักให้มันล้มป่ะ ตกไปไหนไม่รู้แต่เหมือนเราต้องกลับนะฮะ ยับ เดี๋ยวนะ แล้วมันจะกลับถึงเหรอ <laughs> นึกว่าต้องเงินนี้กระโดดไปนะฮะ โอเคมาตรงนี้ ตรงนี้ก็ลงได้เลยป่ะ โอ้โห ลงมาสูงขนาดนั้น ก็ลากนี้ลงน้ำ เฮ้ยแต่เราลืมขึ้น เดี๋ยวนะมันยังลากลงไม่สุดเลยนี่หว่า โอเคฮะ นี่ยังไม่สุดอีกเหรอดูว่าอะไร อ๋อน่าจะต้องกระโดดไปเลยมั้ง แต่เหมือนมันเริ่มกลับมาทุกที อย่าถอยมาสิเออเออใจเย็นฮะผมยังไม่ค่อยชินนะขออภัยด้วย ต้องโดดไปแล้วมั้ง ถึงเยดโดนะฮะ มองพื้นไว้ก่อนเลยจังหวะนี้ ชุบเดินไปเรื่อยฮะบรรยากาศนี่น่ากลัวสัตว์อะเอ๊ะเดี๋ยว เดี๋ยวนะไอ้ด้านบนนั่น แอะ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 กูโดดละกูโดดละ <laughs> มันวางไว้ทำเพื่ออะไรวะ นึกว่าจะจำสแกร์เอ้ยเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย แมงมุมเหรอ ข้ามนั้น เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแมงชี้ด้วยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแมงมุมด้วยฮะจริงๆฮะ น่าใช่นะ เราต้องทำไงอะ เดินผ่านได้เหรอ ชิบหายละ เราเอากับดักนี้ไปสู้กับมันได้ไหม <laughs> น่าจะได้เนาะ แต่มันจะลงมาไง มันเดินผ่านได้จริงอะ มันเอาขาชี้หน้ากูอย่างนั้น อะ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  โยบิช โยโยเออโย เราต้องทำไงนี่ เราต้องมาไฟไก่แมงมุมนี่เหรอ เดินมาหันไปไม่น่าจะได้ฮะ แมงมุมไม่น่ากลัวขนาดนั้น เฮ้ย แม่งจะจิ้ม เออ จิ้ม เอ๊ะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย อันนั้นมันขยับด้วย อย่าบอกนะว่า <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า กูรู้ละ มานี่ มานี่ อ่า ชี้หน้ากูอย่างนั้นแหละ อ่า นั่นแหละ นั่นแหละ เออ แป๊ก เย็บ bitch ทีนี้ เรา เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเราลากไปเราก็จะไปจนมุมกับไอ้แมงมุมนั่นน่ะดิ เราต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะฮะ ซึ่งดูก่อนว่ากูจะทำได้ไหม นะฮะ วิ่งแล้วก็กระโดด อื้อ ได้ ยับ bitch ทีนี้เราก็ล่อให้มันทิ่มไอ้เหี้ยนี่นะฮะ อ่า ชี้หน้า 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 ทิ่มสิครับ รออะไร เออ นั่นแหละ ตรงนี้ ตรงนี้ อือ เป็นไงล่ะจ๊ะ <laughs> มาอีกรอบ อีกรอบ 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 อ่ะ จิ้ม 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 อือ เดี๋ยวนะ เออ The fuck The fuck นี่มันอะไรนี่ ทำไมมันทิ่มเราได้อะเมื่อกี้เนี่ย อย่าบอกนะว่า เราต้องถอยมา ตอนที่มันทิ่มครั้งที่สาม ใช่หรือเปล่าเอ่ย ใช่หรือเปล่าเอ่ย ใช่หรือเปล่าออยใช่หรือเปล่าเอ่ย ที่มาสิเออ นั่นแหละ รอบที่สามเลยลองถอยดูนะฮะ โอ้ชิบหายละ อืม กูถอยละ นั่นไง แม่งที่มันนี้ แม่งพยายามไม่โดนนี้ฮะ เหมือนแม่งฉลาด กูไปละ ชิบหายอย่าเพิ่งแทง อย่าเพิ่งแทง เดี๋ยวนะ เออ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 กลัวแม่งแทงกับนั้นอะ แทงไหม อืม กับกับดักพังเลย เฮ้ย แม่งเดินมาละ โอ้โห มันขึ้นไปฮะ ที่แท้รอบที่สามมันต้องถอยออกมา ไม่ใช่เลยเลยนะฮะ ไม่งั้นแม่งแทงเราได้ เออ เดี๋ยวนะ ด้านล่างนั่นมันอะไร I hope there's nothing here. I hope there's nothing here. Go down, go down. เฮ้ย เดี๋ยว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  ตรงนี้มันดูแปลกๆนะ ไม่น่าจะมีอะไรฮะ มันเป็นสถานที่ที่ไหนวะเนี่ย แม่งโคตรน่ากลัวเลย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงหาอะไร เอ๊ะ เอ๊ะ เราเดินอยู่บนอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันเดินช้ามาก ติด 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 อีบ้า ติด แมงมุม แมงมุมขยุ้มหลังคา แมงมุม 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 กูไปไหนไม่ได้ด้วย เออ อย่า อย่า ชิบหายแล้ว อย่าฆ่ากู ไม่ ชิมะแม่งทำเราเป็นใหญ่นะฮะ มันจะแดกกูเนี่ย โอ้โห แม่งรีเวนได้โหดสัตว์มาก เหมือนเราขยับมันขามันจะหลุดไปเรื่อยๆเว้ย เอ๊ะเอ๊ะนั่นแหละ นั่น เออ แล้วต้องทำไงอ่ะ อ๋อ เราต้องเดินแบบนี้จริงเหรอ มันดูลำบากนะ ไปหาอันไกลแป๊บ <laughs> ไม่ใช่ละ น่าเป็นเสียงแมลงวันฮะ ใช่ปะวะ เสียงอะไรวะ ไอ้ตรงนี้ผมไม่ค่อยไว้ใจ ชิบเหอ นะฮะ แล้วมันมองไม่เห็นแล้วมันกระโดดข้ามเลย <laughs> เพราะเป็นทุเล่นไง เพราะทุเล่นมันเห็นนะเพราะมุมกล้องมันอยู่ด้านนี้ เราเลยเห็นอี เดี๋ยวนะ ไอ้ตรงนี้เราต้องถลายไป อุ้ย กระโดด ใครไม่กระโดดให้กูวะ มึงไม่กระโดดให้กูวะ นะ เราจะไปอีกรอบ เออ นั่นแหละ เมื่อกี้แม่งไม่กระโดดฮะ เราฟักเลย อ่า ดัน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  ดันเราก็ต้องถอยออกมานะ เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ใจเย็น อย่าพึ่ง ใจเย็น แอะ ไอสัตว์ถอยไม่ทันฮะ โอเคครับ มา here comes ต้องถอยมันลงเนินแล้วก็รีบถอยออกมาเลยนะ ลงยัง ลงยัง นั่นแหละ นั่นแหละ ถอย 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 ชึบชึบชึบ yeah bitch เมื่อกี้เราไปไกลเกินนะฮะ มันก็เลยทับเราแบนเป็นขี้เลย ขี้มันไม่แบนไม่เหรอวะ <laughs> เดี๋ยวนะ อันนี้มันอะไรเนี่ย ข้างล่างนั่น มันคือหนามใช่หรือไม่ อ๋อ เราต้องอยู่บนหินนี่ฮะ โดยการกระโดดดึบๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นั่นแมงมุมอีกแล้ว แมงมุม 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 ใจเย็น อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ชิบหายแล้ว ไงอะ เราก็ต้องรีบไปสิ ใกล้ถึงฝั่งแล้ว เร็วเร็ว เร็ว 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 เราจะได้ละ ไป ไป เย็บ เย็บ bitch you can't catch me bitch โอ้ เย็ดโย่ ยาย ยาย ยายหายไปแล้วฮะ ก็ตื่นขึ้นมารอบ พร้อมกับยายที่อยู่บนหัว <laughs> น่ารักเชียวนะฮะ โอเค เอาเป็นว่าจบ ขอจบ part แรกไว้เพียงเท่านี้นะฮะ กับเกม Lambo เขาไม่ใช่ มันคือ Limbo เว้ย เออ นะ เดออสบอยครับ เย่ เย่